นี่พอเจ้าสือมาแสดงอยู่นี่วะ เบียร์กันไว้
ได้ได้หมดครับ
โอ้ยของชอบจอหางนี่
เอ๊ะเลยบอกจริงๆ
เฮ้ยออกแล้วลูกออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อืมแห้ง แห้งหน่อยหนึ่ง
กินตรงกลางบ่ดีว่า
ย่านหยอดบ่ลงหมดแล้ว
บ่
เงินมาต้อยผมย่านหยอดบ่ลงเนี่ยต้อย
มันมันไม่ขี่เนี่ย
มันซึมแล้วบ่
เฮ้ยกินลูกนี้นะง่ายถึงนั่น
ผมย่านมันเลยที่ร้าไปนะ
บอกไปเลยนะ
ย่านมันเลยจะได้หยอด
ได้อยู่
นี่ก็บ่มีของเก่า
อืมมันกินหยอดแล้วหรอก
นี่
ใช่งาน
เลือกไหล
ยังเต็มใบแล้วนะจะออกใส่นะ
อืมมันใช่งานจังว่ามัน
ผมมีกับเราคือกันละไป
นั่น
เพราะว่ามันจอมันต้องได้เอาออก
เข้าชิ่งก่อน
กองเลยกอง
มาล้างจอดขางเลย
มันจอดกลางแท้
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป เต้นออกตัวซะ
เพิ่นมักเฮ็ดผู้ดูวงถึงคนหมูหกจกเลย
เด้
เหลืองเลยดิเปล่าเนี่ย
หืม
เลี้ยงลิง
พวงทางกรรมการพุ่นน่ะ ไม่เจ้าแล้วไปเคลียร์เรื่องกันนะพวกนี้
เฮ้อ
เอามาเห็นแล้วไปใจมันยืนบัง
ทำมึงแม็กเนี่ยไม่เชื่อ
ข่อยย่างมาข่อยยังเห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่
อืมก็ยังเสียอยู่
กล้องเห็นนะไม่เห็นนะไม่ใต้ยืนบังเมื่อกี้เนี่ย
แม็กไม่ถึงสองตา
ถ่ายคลิปไว้อยู่นะ
ดีไหม
ล็อกแรกเข็มสองตาอยู่นะ
บ่มีทางถ้าเข้าทางนั้น
โอ้ยอย่างต้อยกี่ไรแท้ลูกเนี่ย
ถ่ายคลิปไว้อยู่นะ
ซุ่มเลยเด้ไม่ถามมึงแม็กนั่งอยู่
เออถือกระถือ
อืมถูกแล้วมันก็ถือกับว่า บักนี่ก็หยอดปาดเจ้าของแม่นแล้วก็ตาย
กลางก่อนกลางก่อน
ตายแล้วคนคนแหม
โอ้
คนร้ายกินขึ้นมากินนั่นกูตะกอน
โอ้ยเนาะ
เขียวกินเขียวก่อน
เขียว อืม
เกี่ยวมั้งไหม
อืมหยุดเลย
มีมีหูสู่ข้างนี้
ถ้าขึ้นไปเป็นหนังอยู่บ่ได้นี่
บ่โดด
ไม่อยู่สูงก็เหลืองไปกินกันเลย
เอาไปไว้เสียง
ข้างไม่ถือไอ้ต้อยไอ้ป้องเนี่ยนี่ข้างไม่เจ้าเนี่ยข้างมันด่า
แม่นแล่นหมดแห้งไปแล้ว
เรียกมันยุ่งยับยุ่งยับหมดนะ
เงินเลยเพียลง โอ้เขียวบ่เห็นแล้ว
โอ้ยมันเกือบกูออกมาได้
แต่กูมุกขี่ บอก
ที่เป็นสกูได้ไหน
เพราะไงอย่าไปบังกล้อง
ปั่นมาปั่นมา
คือฮุกกีอะไรอย่าไปบังกล้องคือฮุกกีก็เลย
โอ้ปั่นได้บ่ล่ะ
ปั่นซื้อนี่พอปั่นนะ มันเคยซื้อกล้องแล้ว
ก็ต้องได้เห็นคือเราตัว ตอนแรกมันจะสอดก่อนได้หรอมันใกล้ขึ้น โอ้ยเรารู้เรื่องมาถึงอยู่
มันบ่เขา มันบ่เข้าเกลือหมามันเข้าเกลือหมา เจ้า
เข้า
บ่ได้กันบ่ติดสิ่งถึงพวกนี้
อืม
ดีเราอยู่ห้อง
นี่เปิดเรื่องอะไร
เออ
มันจะไปเตะอยู่หัน มันจะไปเตะอยู่หัน
ใส่สกูปันออกไปเพราะ
คนหลายคนหลาย
เปิดไปเตะพอดีคือเอา
ใส่สกูปัน
เนี่ย
มันเหมือนกันเลยอ่ะยาย
นักกว่าจะบอกนะ
กินเดืองพี่บัดเนี่ย
บุมีดอก
นี่
ไม่สนุกก็บัน
อ้าวเก็บตัวได้พอเด้อ
แก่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 
แย่ทำไม
โอ้บัดเหยียบเตี้ยงไปเห็นแล้ววางพร้อมเลยนะ นักหวานตอน มือถือแค่ร้อยนึงถือสองร้อย
อืม นะ
เมื่อถือห้าร้อย
อุ้ย
บ่ถือบ่ถือบ่ถือพันหนึ่ง
น่า
แทงค่อยๆได้ค่อยคือมันเปิ้นไปสั้น
ก็ยังแห้งแต่ก็เลี้ยว
มันมีที่ก่อน
แต่แห้งมันส่วนปึ๊ดออกคุณรู้นะ
ว่าว่าข่อยว่าข่อยแทงคอยบางอย่างข่อยก็ยังได้กระถือครับ สิบบาทห้าบาทก็ดีแก้คนนะ เอา เก็บแล้วโซ่เก็บแล้วเหลือสองผมเนี่ย
ได้ ของหายได้ขึ้นน่ะ
โซ่ถูกเรียกแล้ว
ตัวอยู่นะคนน่ะ
อืม
ให้ไป
บ่ได้ฝนที่ว่า
บ่ว่าฝนนะครับ
จับเข้าไปลูก
มียังบัดนะเออมีเนี่ย้
โอ ยสวยเถอะเนาะ
ยังแก้มนึงอยู่
เห็นพี่ดอนจะโซ่ลงไง
ปากเนาะ
โอ้ยโค้งลูกโค้ง
โอ้ยเฮ็ดโค้งมาเลย เลยน้ำเงินมาแล้วว่าโค้งมาโหลดลง
นี่ก่อนเนี่ยจะ จะ ติดน้อยตัวนั้น
ขาวอันตรายขาวอันตรายอุ้ยจะลงนะ
โอ้ตัวโอ้ยก่อน
แต่ไล่ของเรา
โซ่ขายพอดี
ข้าวเลยป่ะ
ข้าว โอ้ถูกใหญ่จังเลย
นั่นว้าย
เอาเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ย
เอาไป
ว่าสกูเบาหมด
เบาบ่
เอาเอาเดี๋ยวเอาเอาเลย
เบาบ่
ตีบมับทั้งสองหน่วย
สกูเบาเด้
เบาบ่
ดูพร้อมกันเลยว่ะ
มันต้องกินสปูฝืดจังหน่อย
เพื่อนแล้วเย็ดเบา มันกดหนักกว่านั้นมันก็ออกอยู่ ว่าจะมันออกมันเตียนมันเลียนขึ้นไปกินมัน ไปมันเตีย มันก็บ่เตียทั้งบ่เตีย
โอ้โหบางกว่าโอ้ย
ไปเด้ได้คือเก่า
โอ้ยเลี้ยงตลอดแล้วกดเป็นอย่างว่า สั่งเซ็ตหนีข่าวพ่อมันครับ
อ่อนว่ะ
แม็กขั้นแถว
อ่อนแล้วแม่ก็เรียนหนีข่าวตัวน่ะ
ข้อยตั้งชื่อ
ตึกเรียบ้าไปลงตรงกลาง
ข้อยตั้งชื่อคลิปข้อยจั่งใดดีวะ
ดวงดีโพดรักจวด
ฮะเกือบอีกบักนี้ก็เลย
ตอนแรกผมตัวเก่าเนาะ
โซเก่าหูขี้นี่เซ็ดเอานะ
โอ้ตัวเก่าเนาะ
นี่บอกผมปะโซ่มึงลูกผมได้ลูก
โอ้ยผมแพ้กันแล้วผมไม่ได้บอกผมอย่างนี้มันนี่ลูกขาวเรียกขาวผู้ดีนะ
แล้วนี่ก็ได้แห้งอย่างเดียวนะ
โอ้ยแทงอย่างเดียวนะมันเห็นเนาะ
แก้ง่ายนะ
มันแทงถือขาวก็ตนตบไปเลยนะ
บ่กล้าแทงอะแทงจริงบ่ล่ะ แทงยังไงนะ
วายว่าแล้วตัวเดียว
เอออีกแล้ว
มาสอง
สามเที่ยแล้วแกสนุกรอดบ้องอะ
สองเมตร โอ้ยกูว่าแล้วนะกูมาเกี้ยเธอเลยแบบนี้นะฉันบอกได้ติดชิ่งใครอยู่
ง่ายมันหมูหมูเลยอย่างเงี้ยแล้วขาวตุ่นหู
เออข่าวโตนแค่เรื่องโตนนะ
แทงถึงปุ๊บขาวตุ่นปั๊บเลย
รอดบ้องขาดเพิ่น เขียวว่อง
สายตาไม่เปรี้ยวเนาะนกขุม
เรามีแล้วนะโชคไปแล้วกว่า
ไปอีกแล้วพุ่น
แล้ววันนี้สนุกโชค เกือบแย่เลยเห็นบ่
บอกว่า
คือชมพู่
อืม
สองชิ่ง
แม่ข่าวเกือบม้วนย้อนกันบางทีไร
ทำให้ดู
อืม
ทำ
ลงซ้ำ
อันนี้ทำให้ดู
เกินบักเนี่ยก็ได้ตาม
ทำให้ดูมานี้
มาได้หรอวะ
ไม่ ทำให้ดูเนาะ
เก่ง เก่งมากลูกเอ๋ยเก่งมาก
ผมสอง
เงินเลยเงินลงไกลเลย โจ๊ะ เนียนปะ
รีบแล้วกูว่าแล้ว
ง่ายง่าย
ต้องไปเหลืองหลาย
บ่ยากนะ ดีว่ะ
ยังดีแล้วเรื่องแล้ว
ทำเหรอ เม็ดเกินนะ
ดีมีใครไปครึ่ง
โง่เนาะ เมาเลยวะ
สิบบาทรางวัลปลอบใจ
เออ
เอาละ
เอาเอา
เอาละเอามาเอามาไม่ต้องไปแพ้มันดอก
เอาละ โอ้ยเบียกน้ำกับทาน
ไปจับแหงฟาวด้วยเนี่ย
ป้าก็คือเก่าตัวเสียสองตัวคือเก่าตัวไหนก็เลย
ดูกับทันเลย
จับดึกลงนอกตัวผมก็เสียสองตัวเก่าตัว
ฮ้อนเว้ย
จังได้สนะ
เอาไปจับล้อฟาวแล้วแล้ว
ขับรถไปถนนเพื่อเสียจำเก่า
ว่า เสียสาวคือเก่าตัวก็ดึกไปหนทางก็เลย
เอาไปโทษอ่ะ สองเมตร
อีหยังค่อยไปจังสั้นมาดิ
ว่าจะเดินออกไปสู่ใต้จับเลย
โอ้ยขาด
เกียร์เย็บ
อย่างไหน
ตาม
เดี๋ยวซาวไหมชนะไหม
มันจะหมุนมาหางูตัวน่ะ
เช้าอีหยัง
โอ้ได้กำไรมาหลายป่ะ
บ่ได้
หัน
ได้ก็สิว่าได้ตัวเนาะ ผู้ใดก็ให้พรข่อยได้จังซั่นล่ะมื้อยามใดก็ได้เจ้าก็เห็นเห็นอยู่
หายเนาะปากเออ
เอ
คือจังอยู่งานนี่ก็มีแต่คนเว้าว่าได้เห็นบ่ซั่นน่ะ
อเสียลงโทษเนาะ
ทำได้ไหม
มีเงินในถุงบ่ล่ะบาดเนี่ย
เสร็จเลยเสร็จเลยกูยอมแล้ว
แต่เว้าน่ะ
มันต้องได้ค่ากาแฟ
เนาะไม่ไงตอนพญายป้อมไปนั่งอยู่นั่นจนได้
อ่าตักไปเรื่องเกิน
จนสิได้ลุกหนี
เดี๋ยวหอบไปเขายา
เออจนได้ออกไปเข้ายา
ค่ากาแฟ
เขาเฮ็ดออก สอนจังซั่นก็มีคนเว้าเนี่ยเนาะโอ้บักสอนถึกอัดคักเลยจังซั่นน่ะเว้ามันเอา
ค่ากาแฟให้ผมเนี่ย
แต่
กาแฟลงไป
ยามใดมีแต่ว่าได
กาแฟลง
ไม่ร้อน้เออ
ได้ได้ได้มันดีอยู่เขาเจ้าก็เว้าในทางที่
พักเก่งนะ
ได้ครับ
ดีอยู่ถูกต้องแม่นบ่ล่ะ
เอาเจ้าเสียมสองเม็ดเจ้าก็ตบตัว
สองเอ็มสองสี่นะ
นี่กับผมนะให้มันเหลือสี่เมตรก่อน
ก็ดีอยู่เพิ่นเว้าในทางที่ดีทางที่ให้พรทาง
มันก็เคยให้อยู่เนาะก็บ่เอามัน
บ่
ที่ดีนะครับเป็น
ยกมันไม่ให้เราก็ตกแล้ว
สาธุแม่นบ่ล่ะ
ไม่ให้นะ
เอามันตกชมพูกับดำเนาะเขาต้องตบแล้วความหมาย
อยู่สิเนาะ
ขอให้ได้คือจังเพิ่น
โทรศัพท์ดับบ่ได้ดอกรูปอยู่สิเนาะ
โอ้ยมันกดแล้ว
เจอเจอของแท้มันสิไปได้ในเงินน่ะนะ
เออ
แม่นอยู่อยู่หน้าจอมันเป็นแอปอันอื่นน่ะ
แพ้
แล้วเขาตั้งไว้พอแห้งล่ะพอไปโทรศัพท์ดับ
โอ้ตั้งเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปเอาแม่เหล็ก ติดใส่กับแหวนไว้ก่อน เปิดหูดมารถปีนออกปึ๊ด
อืม
เป็นยังก็สอดป่าโดนไอเมริกเขากินไม่สาร
อืม
ตอนกลับมา
โอ้ยเอากุ้งมาให้กูขายเด้อ
โอ้ย
เอาไปพก
ข้าเป็นที่เรียกจังไรเว้ย
เฮ้ยได้เลยว่ะ
อืมไงเลี้ยงเงากว่านี้กันเลย
ได้เลยนะ เออได้เลยนะเนี่ย
อืม
เออมีดอกไม่ยังหาดอกเนี่ย
เอาได้หรืออ่ะ
ได้อีหลีเลยนะ
เงากว่านี้กันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเนี่ยนะ
ลง
โอเคลงกับลงอ่ะนั่นนั่นเองก่อนนะ
โอ้
ได้ดำได้แดงเฮ็ดแห้งๆเด็กออกมาพี่ เฮ็ดบางๆเออโอ้ยไปเข้ากลุ่มธกสไปคือเก่าอีก
กูไม่มีสีขาวเลยหาม กูนึกว่า
จูบแว่นหลา
กูนึกว่ามันมีเหลี่ยมกูไปเถอะ
เจ็ดที่เก่านะ หาเล็ดโยงกัน
ถึงเลย
ฟาวอีกเด้อ
มันสิฟ้าวนะแทง
บ่เฝ้าดอกกันเล็ดโยงนะ
แทงหน่อยนี่นะเอาขาไป ตายหน่อยนี่แทงหน่อยนี่ละ
ได้สูเนาะ
เสร็จละเสร็จละลุงเนี่ยเสร็จป้อมเนี่ยนะนะมึงเนี่ย
เอาเบิ้งมาเนี่ย
อันนี้ละ
สอนเบิ้ง
เอาเซินเซินอย่าคอก่อนแล้วกันละ
เฮ็ดบางๆไว้ยิงบางยิงลง ยิงบางยิงลงโอ้บางกลัวว่ะ
บ่ฟาวเด้อ
บ่
เฝ้าอยู่บ่
บ่
กันดีซ้ำซ้อน
อืม
เออเบา
ไปรุ่นอื่นหาเงินหาทอง ไปรุ่นบ้านเจ้าของหาแต่เช้าหยัดเลย
เหตุผลต้องทนเจ็บมานี้บัดเหตุผลต้องทนเจ็บมา
หยังสีขาวไปที่น้ำมันก็เต็มครับ
มันลงหมดเลยสอน
เออก็ลงแล้วเนาะขนมหวานแล้วเนาะมันข่อย
อืม
ขั้นบางได้
โอ้ย
พลิกบ่เก่งนะตรงนี้นะ
หวาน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 ในเบื้องนะ
โซ่กันบ่เก่ง
มันบ่ติดจริงเลย
ย่านแต่หวานเปลือก
ติดบ่ติดก็สร้างมันต้องใส่ลูกเก่งต้องต้องเก่ง
มันบ่ติดแล้วมันง่ายน่ะ
ย่านแต่หวานเปลือกมันละ
ลูกจังซี่ต้องเก่ง บ่เก่งบ่ลง
หวานเปลือกเดี๋ยวขาวลงมาเดี๋ยวหวานเปลือกเดี๋ยว
เดี๋ยวๆบาบลงพุ่น
ว้ายบ่เก่งอะ
โลกเดี๋ยวสอง
บักนี้บ่เก่งนี่เหลี่ยมนี่
ยกมึงก่อนเนี่ย
บางนี้มันเกมเหลี่ยมตรงๆพ้นโป๊ะโป๊ะพ้นบางนี้น่ะ
บอกเลยใส่ได้
เหลี่ยมจังซี่นี่คือเขาขี่นี่
โลกเดี๋ยวสองเช็คดำไปก่อน
เห็นหลายต่อหลายเห็นผมมาพ่อเห็นมาเยอะเลย
เตะลงไป
เกาะ จอไว้
มานี้บาทนี่มานี้บาทเนี่ยมานี้
นี่หยัง อ่ามึงบักหาอยู่ดีมึงเรียมาแมงแบบนี้เฮ้ยหลอกล่อตัวนะ
อย่า อย่าบังเด้อผู้ใดก็อย่าไปบังเด้อขอร้อง
เฮ้ย
อ
นะจังหวะเนี่ยืสิโซ่แล้ว
ม
ผู้เหลือครับ
สิโซ่แล้วกินดำแล้วเบาๆกินดำเลยฮะ
ผมว่าผู้เหลือครับเนี่ย
บ่จอดเออดำละจังไสเสร็จดำละ
ตอกดิตอก อืม
ปั้นขวายึดไปเตะปุ่มพร้อมไปแล้วนะเห็นบ่น่ะ
ผู้เหลือครับ ว้าว
เป็นไงล่ะ
นี่บอกแล้วนี่
เขาเอิ้นปั้นขวายึดที่เสร็จนู่นนี่แก้มือด้วยวางมือได้แล้วเนี่ย เสร็จนู่นนี่แก้มือด้วย
บ่ยังแล้วคันวางมือได้
วางมือได้แล้วเสร็จแก้มือด้วยเออขึ้น
อืม
บ่บ่บ่
กายขาขึ้นพุ่น
บ่บ่บ่
บ่หยังมันลงอยู่นะมันลงไงคือหยังเนี่ย
นี่ละเนาะนี่ภาคอีสานเนี่ย
ได้ใส่เลียดอยู่ที่เก่าเนาะ
เออใส่เลียดก็ใส่ง่ายกว่าเก่า
ใส่เลียดโยงเอาค่อยสิบ่เป้า
ใส่เลียดได้ก็ใส่ไปแต่ว่ามันก็ใส่ง่ายมันเฮ็ดง่ายเออไว้ไกลพุ่นละพอแล้วเออสาวน้อย
ผมบ่ปล่อยแล้วตัวนั้นมีแต่พอป้อมในตัวนะ แทงลงแทงลงเอา
เออ
นี่ผมจะกันไม่เห็นเรา
ยับเข้ามาอีกจักหน่อยในเลียด
เราก็ไปเอาขาขึ้นนะเห็นป่ะ
โอ้
นานนานเปลี่ยนเลยดิ
ไปสกูเฮ็ดหยัง
ว่าสิแท่งเสยหั่นล่ะ
โอ้ยเสยยังไปซับ
เดี๋ยวอยู่บ่บ่
โอ้นี่เด้นี่เด้มันตักเ
จนแป๊ก โอ้ย
อะไรก็ไม่ได้แดกดำ
ใส่เลียดอันนั้นแล้วก็แล้วใส่เลียดประเภท
ได้พอได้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 
นั่นล่ะเขา
กัน
เอา
เอิ้นว่าที่
นี้แล้ว
ลูกลงเอาวะ
ประเภท
ไม่ได้กินดำนะแม็ก
มันน่ะผมกันไว้ให้นะ
บ่ได้สี
อืม นะมันบ่ได้เสียเนาะ
แทงลูกมันลงไม่ดีเหรอ
มันบ่มีสีหน่วยนั่นน่ะ
โอ้สติเขาไม่คักแนวแน่เราห้ามเลย
แต่หน่วยนี่ตัวได้กินดำปักแล้วมันก็เด้ง
เดี๋ยว
ไม่เสียนะ
ขึ้นไปกินดำเนี่ย
เออแทงพวกมันจะเกิดกัน
พอดีสิได้ครับเสีย ดัน
โค้ง อ่าอยู่หัน
โอ้ เอายกอัดเอา
แทงก็เปลี่ยนบัดเดียนโอ้ยยังไงวะ
ผมบ่รู้เหมือนกันเลยเหรอผม
บ่เห็นกะ บ่เสาแรกกับเสาสองแล้วนะ
ละลูกมัดรถนะ ลูกมัดนะ
ผมบ่รู้เหมือนกันเลย
กันสลับดอกอุ้ยเป็น
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวกินบุยูไปกินเม็ด
เสียทรงเขา ที่ดีเนาะ
ลูกยายปินบ่มาบ่
บ่ครับ
แก้ยายปินบ่มาแล้วไปแก้
เอาเอาลูกยายอำเขาซิ่งไว้
เป่าเป่าเฮ็ดตัว
เอาแล้วบอทิ้งนะ
เออเขาแล้วเขาอูแล้ว
เมาคักเนาะลูกพี่ เมามิงมิงเลยเนาะ ฮะ
เด้
อ่ะ เมามิงมิงเลยว่ะ มองมองเอิน
เอาแล้วบอทิ้งนะ
มองเมามิงมิงวิ่งมองมองเอิน
เบาเบาเออตายลูกบาดได้แค่ลูกเดียว
แก้ตึกใส่กับแดดตัวนี้โอ้
เล็บตัวกูลงอ่ะ
กันไว้โซ่ ขึ้นกัน
ย่านหยังหน่วยเดียวนึง
ลูกยายปิ่น
ปิ้น
อ๋อ
เกือบปิ้นอีหลี
บังไว้ดำมึงนี่เออปลอดภัย บังไว้ดิ มันเนามัน
เรียนตาไว้เขาเรียนไว้วันดำ
ยังไงเรา
เออแบบนี้ก็ได้เรียกก็ได้ โอ้ยกินแล้วกว่า
กันให้ผมป้อมยังไงวะ
กันดี
เพื่อนละเอาแต่เอาให้แต่แดงแดง
ๆนี่บนบทจะเจอตรงนี้
เออ
อืมนั่นแหละพ่อมากับลูกกันซะละ
โอ้ย
เบาเบาเบากินซอกกินเหลือง
จะว่าปัง
เออพอเออเหลืองเหลืองไก่กินเหลือง
เหลือสาม
ได้ตัวความเหลืองนั่นน่ะเบาเบาคือกัน
สี่เหลือสามครับ
เบาเบากับพ่อเฮ็ดแห้งมันสิไก่
บอกมันจะลงหูนะเขา
บ่เกี่ยว
อ้าวตัว
นั่นล่ะมันสิไก่เตะไว้บ่เนี่ย
เออ
เออหลุมไก่จึงเปื้อง
อืมปืนตัว
เอาพวกแก้ไหมมาแก้ไหม
อบว่ะไว้บ่วางไผ
แค่ปากบ่ได้เรียนน้ำน่ะ
บ่เฮ็ด
บ่วางไผนะ
บ่วางกันบ่วางกัน
ที่เสียเงินน่ะนะคันว่างน่ะ
เล่น เล่นเบบี้ที่เอาอยู่วางไผเลยเขาจะที่ไปลุม
นี่อย่างนี้ อันนั้นนั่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 นคันแห้งจังหน่อย
แก้คือเขา
เอ็ม บัว
คานกลับไปหาไป
บ่ วางลูกดีไปวางคุณดิ
เออ
ไอ้ข่าวเขาที่เนาะแล้วแต่สิไปแล้ว
บ่ฮอด บ่ฮอดก็ยังว่าบ่ฮอด
วิ่งเหลือสองแล้ว
ครับ
เบียดเออ
บอกอยู่ว่าบ่ฮอดอยู่ยังนั่นอยู่ขนาดยับไม่อีกเลยนั่นที่เรียกที่เรียกเพียยับมาอีกก็ยังบ่ฮอดต้องยับมาอีกอีกหลายเลยล่ะอีกเป็นเพียอีกบ่ใหญ่เป็นนิ้วมือ
บ่ยามไปถือเหลี่ยมนั่นขาวมันเปลี่ยนกลาง
เอา
เอ
โอ้
อ
อ่อนแท้ลูกเนี่ย
เอาเอาเอา
เอาแต่แม่มึงค่าเว้าอิหยังอยู่นั่น
มัน มันบ่ถือดีก็ถือแล้วเปลี่ยนเนี่ย
เสียเวลาเนี่ยเวลาบ่เดินเนี่ย
อ่า
เออ
มันบ่ถือดีก็ถือแล้วเปลี่ยนเนี่ย
แค่แล้ว
มันถือแล้ว
เตะ
ทรงสร้าง
เปลี่ยนนี่มัน
มาตา
ทรงสร้างหมดเนี่ย
ถูกอะ ถือแล้วจะไปเปลี่ยนอีกนี่มันถูกอะ
เดี๋ยวหน้าเตะมาตาห้อง เด้เด้เด้คิด
เดี๋ยวไว้
มานี่
ดี
เด้งมา
บัดนี้รอดช่อง
มานี้มานี้
อย่าให้เห็นเอออย่า
พอด
บัดเนี้ย
ให้เห็นอย่าให้เห็น
ี เลยบาทนี่
มันบ่พอมานี้
โอ้หลุมพุ่นหลุม
ได้แค่บางละ
บ่พอกับ
หลุมซอกพุ่นนะ
ได้แค่บางลูกเนี่ย ที่เรารุมพวกเราได้อยู่นะ
ลงแล้วถ้าหลุมนี้ก็พอนะ เด้
ลงจังไหน
หลุมซอกก็ยังว่าหลุมซอก
อย่าเตะอย่าเตะผ่านเออ
เออ
ผ่านมันนั่นตำรวจ
ไก่เหลี่ยมไก่
มันว่าบอกโซ่กูน้ำหลังเตะได้ลุงเนี่ย
เออไม่ได้หรอกว่า
เคยลงไหมลุงเนี่ยเคยลงไหม
เออเคยลงกับเจ็ดแต่แม่
มันเชื่อว่า มันสิ
บ่ที่ตัวเจ็ดมันอยู่ระหว่างน้ำเงินกับแดงเฮ็ด
มันสิบ่ย่านเนาะมันลง เคยซื้อเพื่อกันเคยเสียไปด้วยนะ
ลงแทน
คนสิบ่ย่านถ้าบอกว่าแล้วรีบแล้ว
เรียบร้อยดี
เย่ ดึกหนาคุณเว้ย
ขาวพุ่นนะ
เนียน
อันตรายอ่ะ
ไปแล้วโซ่ไปแล้วอืมปิดหัววัด
หยุด ดี
วางยาว
ปาดหน้าปาดหน้าลงนั่นนะ
โอ้เกือบ
ตำรวจจับหมวกกันน็อกก็ใส่
โอ้ยขาเหลือง
โอ้ย เอาเบียงเนาะ
นี่ติดลงแล้วเนาะ
ลงแล้ว
เอาตำรวจจับหมวกกันน็อกก็ใส่
ดีประตูแล้วโอ้โห
ฮ่าเออสิละงามงามงาม
โอ้ ยยังมาตอกส่วนกันไว้หัน
เรียบร้อยด
มันบ่
ี
บัตรกี่ช่วยอ่ะ
จอมันบ่จอ
เรียบร้อยดีมันบ่จอ
บ่บ่ บัตรกี่ช่วยเตะกันอยู่จึกเลย
เจ็ดสี่วะ
มันบ่จอมันบ่
มันบ่จอ มันบ่จอ
ไอ้นี่ลงไปกลับเลยนะมันมาเตะกันครับ
มันบ่โอ้ย
โอ
เฮ้ยมันง่ายโพด้
ย
มันง่ายโพดมันง่ายโพด
อิหยังละบาดเนี่ย
จ้าถึงมาหาเบี้ยโอ้ตายแล้วกว่า
กันลงกับยานน้ำกันอยู่
บ่เหลียวไปปั่นเอาอีโตไปแทงบางเอาอีโตดิ
อ่อนดอยอ่อนดอยอ่อนดอย
จริงจัง
ไปแทงบางเอาอีโต
อืมโตแล้ว
แทงหนาก็ได้เขียว
เรื่อง
นั่นเด้บักนั่นน่ะ
เอาตัวนี้ให้คักตัวนี้
ฮ่าฮ่า
ตัวนี้ให้คัก
จึงปึ้งมื้อนี้
สามอีกสามอีก
แทงหนาก็ได้เขียวนะ
โอ้ หายแล้วโตเด้อ
ลูกนี่เดินไปกินเลี้ยงลูกเนี่ย
หายแล้ว
เดินไปกินเลี้ยงเดินไปกินเลี้ยง
โชคโชว์สเต็ปให้พ่อมึงโชคนะ
เอ อ หยุดไว้นั่นละหลุมกลางอะนะหยุดไว้นั่นละป๊อกค่อยๆซื้อได้แล้ว
เขาเรียกโชคโชว์สเต็ป
เออเบิ้ลเอาเนี่ย
เพิ่นเอาบ่ได้
ตีมือสองกัน
มาเลย
มาสองเบิ้ลเลยเขาอ่ะ
เบิ้ลรถเบิ้ลหินเขียวแล้วเนาะ
มาสองเบิ้ลเลยเอามันขาดขาดเลย
อันเดียว
โอ้ยมาสอง
เก็บปักโซ่มา สองแต้ม
ได้เหลืองได้เขียวแล้วได้ซอกตืมอีกนั่นน่ะ
เสมอบ่ปล่อยเฮ็ดแต้มหายอยู่เนี่ย
เอ้ยมึงอย่าฟ้าวเว้า
เออ จบเกมค่อยนับมันก็ได้
เออ นี่บ่มาจ่ายเพิ่นน่ะนะ นี่มานับแต้มหูขี่หูดากอิหยังอยู่นี่อีก
อ๋อเป็นยังข้างฮอข้างคืนอยู่เนาะป้าวะเจ้า
เดี๋ยวพอกูเฮ็ดแล้วเด้
บ้าวะ อ้างคืนได้อ้าวแกโอเค
แกลงมาพ่อใหญ่ ถอยขึ้นมาประมาณคืบเคิงจากซอกน่ะ
เออถอยไปนั่นละ
ถอยจากซอกมาคืบเคิงกาเอาคืบเคิงมันจะลงพอดี ถอยขึ้นมาเด้อ คืบ
ห่างแล้วห่างแล้ว
โอ
ก็ถือลง้นั่นนะ
ต้องจีบนะจ๊ะ
ถอยมาหลายโพดบอกว่าคืบเคิง
มันเบียดชมพู่พี่ดิ
สองคืบผลตัวนั้น
สองคือขนาดปั้นไปยังบ่ถึงอยู่มันเบียดชมพู่พี่ดิ มันครบชมพู่หลาย
โอ้
เออบ่เสียซักหรอกบ่เสียซักหรอก
ว่ามันอยู่แถวนี้ตัวละ
อืม
ครบชมพู่แต่หมดหลาย ขนาดปั้นไปยัง
สองเมตร
บ่ถึง
อืม
จุ๊บ
นี่
เออ
ต้องหายละ
เอ้ยหายไปใส่
หายได้จังไดหายแบบ
โซกใส่เออไอ้น้ำโซก
โชคไส้ บักประสิทธิโชค
โซกใส่พอมันสิน้ำโซก
อืม
โอ้โห เกิดมึงเนี่ย ลูกแปรมึงเนี่ย
พ่อใหญ่แหลมเราซื้อโชคไส้ บักโชคซื้อประสิทธิโชค
เออ
บ่
นำโชค
บักน้ำโชคบ่ซื้อมันบักนี่
น้ำโซก
บ้าบ่ ปล่อยซื้อปล่อยเป็ด
โอ
สี่หาลงน้ำคุณปล่อยนะ
้ โชคไส้กับน้ำโชค้
โอ ยกันกีตาร์ลงก่อน กันกีตาร์
มานี้วันเนี้ย
ปล่อยมันปล่อยปล่อย
ซื้อปล่อยข้างปล่อยเป็ดสี่หาลงน้ำคุณปล่อยสี่หาลง
อืมพูดแล้ว
กันขี้กากแล้วบ่กันดีบ่เฮาอ่ะ
ดึงมา เออ
เฮ้ยจริงไป
แ
ว่าเก่งเพื่อนเนี่ยเราคิดจริง
ห
ปล่อยเป็ดสี่หาลงเนาะน้ำคุณปล่อย
ทน
โอ้ย หลบมองเนาะ
เอาอะ เอาดีดีว่ะ
เอาลงซ้ำ
โอ้ยแทงเสียงไหนโอเดียงมันว่ะ ยิ่งหลาย
ตาม ตาม
มา
ตามตาม
โอ้ยอยู่สิ่งพี่
อ่า
หยุด
ไปกับกันแล้วเตรียมตกสามเมตรละ
เออเฮ้ย
หนึ่งเหมือนเดิม
กันก่อนมึงไม่ต้องบังลูกมันมันแม่นนะ แกเลยข้าวแกเลยมึง
มือโดน
โอ้เฮ็ดอะ มันเป็นมือบอกเนี่ย
มือโดน
ดี สามเมตรตัวเดินนะ
เฮ็ดบ่นี่
โดนซ้ำแล้ว
เฮ็ดบ่นี่
โอ้แต่เสร็จแล้วเนาะ
เสมอโดนซ้ำแล้วบ่แม่นโดนหน่วยแล้ว
โอ้ยมันเดี๋ยวพอเลย
คนก็ต้มเลยเหรอ
มันจอบปอคอดนี่แล้วบ่
ไม่
เขาเรียกให้บ่พี่
เด่น
ลงให้ลงบ่ แล้วมีบ่
บอ
เก่งโหด
ไหล
เอาให้ไหล
เก่งหอดขาวบ่
นั่นไหนทั้งหลอนทั้งหอนทั้งแมงปุ๊บไหลไปแม่จ้า
เออ
ตุ๊บตุ๊บปุ๊บเด้ง ถูกลงเดียวนะ
แก่ง่าย
โอ้
ใส่เกียร์บ่เดี๋ยวมา
ตกเด้งไทยเนี่ยเนาะง่ายอยู่
เออปกเด้งบ่เดี๋ยวบ่บ่นี่มันเล่นหอนบ่อย่าง มาปกเด้งบ่นะ
ดูบ่
ใส่กันลองใบแรกนะ
อืม
อัดกันนะ
เมื่อใดงายพระเขา
หมื่น
หรืองายพระเขา
พรุ่งนี้
เด็ด
พรุ่งนี้เช้า
ทำแก้เอง
พรุ่งนี้แล้วงาน
พรุ่งนี้ตอนเช้า
สี่เมตร
ตอนเช้าเก้านาฬิกา
ปิ้งมาซอยก่อนเนี่ยเมาเมาหมันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ตีดูนะไอ้แดกงานมึงมาเยอะๆกูนะ
เอาสิอยู่
พรุ่งนี้แล้วงานละกัน
มึงเสียเรื่องของมึงมึง มาเยอะกู คนนี้กูตายยามึงเยอะกู
ไป ไป เบาเอ
มึงอย่าพูดกูนะ
อ
วางไว้หน่อยนึงเออ
ยากเบิด
มาพักพอ
ก็ ก็บอกกับกูดิมึงเสียมึงมึง
เอาบ่ฟังตัวนี้
ตายยางเนาะ
ไก่ยักษ์
อ่า
ไหลหมูเพี้ยนนี้ เมื่อยอ่ะ
เจ็ดพุ่นพุ่นพุ่น
มันไปอีกแล้ว
เกียนหาย
ไม่นอนเนี่ยหัวเพี้ยนนี้
ไม่แล้วไม่แล้วอ่าน
เออ
เบาเบา
มันบ่
นอนสินอนนอนมือ
เออ
นอนมือบ่
เออนอนสิมือ
บอกที่เดียวเสียค่าเกมนะเว้ย
จักบาทดำ
ความ
นำสาม
เบาได้เบา
ยอมมันเนี่ย
สามสิบ
โอ้ย
โอ้เสีย
ไอเจ็บเลย
จบเกมตบมือ
มือเอาขับเนาะสอบมันถ่ายกล้องแล้วป่ะเนี่ย
ทายแล้วเนาะบ่ทายจังได
โอเคโอเคเดี๋ยวกูจัดให้สวยๆ
บูถ่ายกล้องด้วย
ตบมือบัดเนี่ย
อยากเห็นฝีมือนะ
จัดให้
เป็นไหน
ตบมื
สวยๆอ่า
เงียบเงียบกิ๊บถ่ายกล้องนะ
อ
เงียบๆจ้า
ตบมือด้ว
ว่าสอนตั้งกล้องไว้นะ
ย
พาเข้าไปถ่ายบลงนี่นะเมื่อกี้นะ
จบเกม